บรรยากาศก็ใช่จะ หาดูได้ยากมากเลยค่ะแบบนี้ ทุกคนได้เห็นเนาะเป็นสวนข้าวโพดที่เก็บเกี่ยวผลผลิต ไม่ได้ เก็บผลผลิต ด้วย ที่สวยงาม เราเลือกที่จะนั่งท้ายกระบะเพราะว่า ให้ดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศ ติดเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่แห้งแล้งเนาะแห้งแล้ง นี่ก็จะผ่าน วัดพระธาตุจอมทองค่ะทุกคน ไปเที่ยวไปได้กี่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน ลำพูนไปทุกจังหวัดเลยภาคเหนือแทบทุกจังหวัด คลองน้ำนะคะไม่ได้แบบ แห้งแล้งอะไรนะคะดูอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะมีคลองน้ำข้างทาง เรียง ชิวๆค่ะทุกคน นี่เรากำลังจะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะทุกคนพระอาทิตย์แล้วบรรยากาศที่แบบ อากาศเย็นที่ดอยแม่เส นี่คือปลูกอะไรนะพี่ปลูกอะไรนี่ เราอยากได้คลิปได้วิวที่สวยๆให้เพื่อนๆได้บรรยากาศที่ดีๆเช้านี้ที่ดอยแม่เสรียงค่ะทุกคน ด้วย ที่สวยงาม เราเลือกที่จะนั่งท้ายกระบะเพราะว่าเที่ยวไม่ได้กี่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน
ลำพูน
ไปทุกจังหวัดเลยภาคเหนือแทบทุกจังหวัด
ผ่านลำพูนมาแล้ว
บรรยากาศก็ใช่จะ หาดูได้ยากมากเลยค่ะแบบนี้ ทุกคนได้เห็นเนาะ สวนข้าวโพดที่เก็บเกี่ยวผลผลิตด้วย ภาพที่สวยงาม เราเลือกที่จะนั่งท้ายกระบะเพราะว่าทางไป เที่ยวต่อ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้นั่งท้ายกระบะนานแล้วเนาะ เจอบรรยากาศแบบ ให้ดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะทุกคนพระอาทิตย์แล้วบรรยากาศที่แบบ อากาศเย็นที่ดอยแม่แสม คลองน้ำนะคะไม่ได้แบบ แห้งแล้งอะไรนะคะดูอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะมีคลองน้ำข้างทาง เรียง ชิวๆค่ะทุกคน นี่เรากำลังจะบ้านกาบเนาะ บ้านกาบ
บ้านกาด
ตำบลบ้านกาด
แม่เสรียง
แม่เสรี
แม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ยง อ๋อ บรรยากาศชิวๆ สบายสบาย บรรยากาศอากาศยามเช้าค่ะทุกคนเช้าๆอากาศตอนนี้ ยังไม่สายนะคะตอนนี้ประมาณ6 โมง 7 โมง ท่านกำลังเก็บหมากข้าวโพดอยู่ บรรยากาศแบบนี้ก็จะมีให้เห็น นานๆ ที่เห็น ยังไม่ได้ เก็บผลผลิต วันนี้ชิวๆค่ะ ที่บ้านอะไรนะหมู่บ้านอะไรนะ บ้านอะไรพี่ชื่อบ้านอะไร ที่นี่บ้านอะไร
บ้านกาด
อ๋อบรรยากาศ
ไปที่ลงไปหลายจังหวัดเลยนะวันนี้นะ
ให้ดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศ บรรยากาศก็ใช่จะ หาดูได้ยากมากเลยค่ะแบบนี้ ทุกคนได้เห็นเนาะ สวนข้าวโพดที่เก็บเกี่ยวผลผลิต
มันได้ให้เราว่ามันจะได้ให้เราก็
นี่คือปลูกอะไรนะพี่ปลูกอะไรนี่
น่าที่จะปีอย่างนี้แหละ
เดินทางไป เที่ยวที่ไหนสักแห่ง ที่เจ้าของบ้านเจ้าของที่ โดยจะพาไปเที่ยว ค่ะ บรรยากาศที่ดอยแม่เสรียงค่ะทุกคน ก็ถ่ายรูปเอา พระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะทุกคน ขึ้นแล้ว บรรยากาศที่แบบอากาศเย็นที่ดอยแม่เสรียง เดินทางไปเที่ยวที่ไหนสักแห่ง ที่เจ้าของบ้านเจ้าของที่โดยจะพาไปเที่ยว วัดบนภูเขาด้วย พระธาตุจอมทอง นี่สวนข้าวโพดนะคะทุกคน อันนี้เป็นคลองน้ำเนาะ บรรยากาศชิลๆ สบายๆ เรียง ชิลๆ ค่ะทุกคน นี่เรากำลังจะ นี่ก็จะผ่านวัดพระธาตุจอมทองค่ะทุกคน ให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ
หนาว หนาว หนาว
บรรยากาศ
หนาวนี้ที่แม่เสรียง
อากาศดีมากค่ะทุกคน วันนี้เดินทาง นี่ก็จะผ่านวัดพระธาตุจอมทองค่ะทุกคน โอ้ บรรยากาศ
ไปทีเดียวไปหลายจังหวัดเลยนะ วันนี้นะ
นี่คือปลูกอะไรนะพี่ ปลูกอะไรนี่ 10 เป็นคลองน้ำไปด้วย แหล่งร่ม บรรยากาศก็ใช่จะหาดูได้ยากมากเลยค่ะ แบบนี้ คนได้เห็นเนาะ สวนข้าวโพดที่เก็บเกี่ยวผลผลิตปีก็ว่าได้นะคะ บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้สัมผัสเนาะ อากาศดีมากค่ะทุกคน ปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวโพดที่แห้งแล้งเนาะ แห้งแล้ง ให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ วัดบนภูเขาด้วย พระธาตุจอมทอง นี่สวนข้าวโพดนะคะ ทุกคนนี่เป็นคลองน้ำเนาะ ด้วย สวยงาม เราเลือกที่จะนั่งท้ายกระบะเพราะว่า บรรยากาศ
ไปที่ลงไปหลายจังหวัดเลยนะวันนี้นะ
ปีก็ว่าได้นะคะ บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้สัมผัสเนาะ อากาศดีมากค่ะทุกคน